ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้น้ำอ้อยจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นแกะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งก็น่ารักไม่แพ้กับแกะที่เราทำเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ ตัวนี้จะเป็นแกะนะคะ แบบนี้ซึ่งเราก็มองไม่เห็นเนาะพิมพ์เนี่ยทางร้านนะคะ จะได้ผ่ามาให้เรียบร้อยเพื่อให้แกะง่ายนั่นเองนะคะ ก็จะใช้วุ้นกะทินะคะ หยอดน้ำอ้อยจะสอนเทคนิคการหยอดแบบง่ายๆ แล้วก็ทำขายได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ โดยจะใช้แพ็กเกจกล่องโดมแบบนี้นะคะ ซึ่งได้มาจากร้านของพี่นวลปรางเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมของวุ้นกะทิกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ กะทินะคะ กะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่งช้อนชา เกลือป่นเราจะใช้อยู่ครึ่งของครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไปในหม้อเลย เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อรอให้ผงวุ้นอิ่มตัว หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ นี่ค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วก็จะได้น้ำวุ้นใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิค่ะ เทลงไปเลย กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ คนให้กะทิกับน้ำวุ้นเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ เทลงไปเลย เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำวุ้นแกะกันแล้วนะคะ นี่จะเป็นแกะรูปทรงแบบว่าแกะนั่งเนาะ นี่ค่ะจะนั่งหมอบแบบนี้เนาะ นี่เราก็ตักแบ่งวุ้นกะทิมาเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำจมูกแล้วก็ลูกตาแกะก่อนนะคะ ก็ใช้สีผสมอาหารสีน้ำตาลค่ะ หยดลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็หา dropper ค่ะ ถ้าไม่มี dropper นะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ตัดปลายได้เนาะ ก็ดูดขึ้นมา แล้วก็จะแปะนะคะ ตรงนี้จะมีลูกตาแกะอยู่เนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ตรงปากจมูกนี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำวุ้นแกะกันนะคะ ก็จะทำเป็นวุ้นแกะหลากสีเนาะ มีหลายสีนิดนึงนะคะ นี่ก็จะทำสีชมพูค่ะ เราจะทำเป็นวุ้นแกะล้วนๆเลยนะคะ สีล้วนเนาะ แล้วก็มีหน้าตาเราก็จะไม่ทำสีเข้มนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้วุ้นกะทิสีชมพูมาแล้ว วุ้นแฟนซีจะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆประมาณสามตัวสามสีนะคะ แล้วก็ทุกตัวขั้นตอนทำจะทำแบบแรกหมดเลยนะคะ ทำเหมือนกันหมดเลย นี่พอคนให้เข้ากันแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ หนังยางค่ะ เพราะว่าทางร้านนะคะของพี่นนท์ปรางเนาะได้ผ่ามาให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาหนังยางเนี่ยมารัดนิดนึง เพื่อที่ว่าเวลาเราหยอดลงไปเนี่ยเนี่ยนะคะ พิมพ์จะได้ไม่อ้าออกจากกันเนาะนี่เราก็รัดเพื่อความมั่นใจของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ เทวุ้นกะทิลงไปเลย นี่ เทเต็มพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้วุ้นเซ็ตตัว หลังจากนั้นนะคะ เราถึงจะนำเข้าตู้เย็นค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้วุ้นแกะของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็นำออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันค่ะ วิธีการแกะก็คลี่พิมพ์นะคะ ให้ออกห่างจากตัววุ้นนะคะ เสร็จแล้วก็คว่ำลงเลยค่ะ คว่ำลงแล้วก็อ้าพิมพ์แบบนี้ นี่ หุย ออกมาแล้วค่ะ เฮ้ย น่ารักมากเลย นี่ค่ะ เป็นแกะอัลปาก้าหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ แบบน่ารักมากนะคะ นี่เป็นแกะสีชมพูเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกตัวหนึ่งกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกันตัวสุดท้ายสีฟ้านะคะ คว่ำลงก็จะหลุดออกง่ายๆนะคะ เพราะว่าพิมพ์เนี่ยผ่ามาแล้ว นี่ค่ะ วุ้นแกะนั่งหมอบของเรานะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทำเป็นสีๆแบบนี้นะคะ นี่จะทำวางเป็นตัวๆแบบนี้ในงานจัดเลี้ยงก็ได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวจะหาแพ็กเกจสวยๆมาใส่ให้เดี๋ยวดูกันนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นแพ็กเกจฝาโดมนะคะ ก็ได้มาจากร้านของพี่นวลปรางเหมือนกันค่ะ แพ็กเกจฝาโดมนี้ เดี๋ยวลองใส่ดูเนาะว่าจะพอดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเราใส่ก็วางตรงกลางแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ฝาโดมนะคะจะปิด โอ้ยปิดพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะสวยงามน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่ ถ้าเพื่อนๆกลัวหลุดนะคะ ก็เอาวุ้นน้ำใสนะคะ ราดตรงตรงฐานเนาะ หรือว่าวุ้นกะทิก็ได้ เดี๋ยววุ้นแฟนซีจะใช้วุ้นกะทิราดให้ดูนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะโชว์แบบว่าโชว์ฐานเป็นสีทองแบบนี้นะคะ ก็ใช้วุ้นน้ำใสแทนค่ะ ก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เนาะ นี่เดี๋ยวเราวางก่อนนะคะ นี่จ้า สวยงามน่ารักมากนะคะ วุ้นน้องแกะนั่งหมอบของเรา นี่ เอาวางตรงกลางๆเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราก็เอาวุ้นกะทิมาค่ะ วันนี้วุ้นแฟนซีเลือกทำแกะที่เป็นสีๆ เพราะว่าจะเอาฐานวุ้นกะทิใส่ลงไปนะคะ จะได้ตัดกับตัวแกะนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วุ้นน้องแกะนั่งหมอบของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมขายได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่น่ารักมากมายเลยนะคะ ขนแกะก็เห็นแบบชัดเจนเนาะ หน้าตา จมูก ตาแบบนี้นะคะ หู นี่ค่ะ วางแบบนี้แล้วน่ารักมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มความสวยงามเนาะ ก็สามารถหาวุ้นดอกไม้เล็กๆ หรือว่าหัวใจโบอะไรนะคะมาตกแต่งตรงฐานได้เนาะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์น้องแกะและแพ็กเกจกล่องฝาโดมจากร้านของพี่นวลปรางด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ